<ś led> ใช่ต่อยเอาเองเนี่ยสบายดียดอันนั้นต่อย,ยเอาเองเอเอไปหลักกระโดดซาลาบอกไปต่อยให้พี่น้องสบายดียดพ่อแม่พี่น้องเลยเอฟซีทุกๆคนเนาะมาปลมาพกมาพกับซาลาเซ็นกาวเซ็นเตยเนาะพี่น้องอไม่มีซาลากระชีมาซ้อนพี่น้องห้ามหมา ห้มกัมหมากัมพูเนาะพี่น้องขี่มากก,กยาฮะนะพี่น้องหมากี่เขียวนี่ว่าเขาจะดีเหนไดนไรเนาะก็เลยอยากให้เบิง่งให้เบิ่งเป็นอันนั้นแต่ว,ว่าพินที่ที่วิทิตีว่าผู้เขาจะเขีเข่ยมหมากนะเขาจะห้ามเนี่ยใดแล้วก็ขเขาจะใส่ยังงนีจังเอามาเขี้ยวเขี่ยวเขี่ยวจังแดงเนาะแต่เต่เฮาก็ซาเลาก็ยังบ้เคยเขี้ยวจะคืออด้พี่น้องซาลาก็บ้เคยเขี้ยวสือมีแต่ห้ามปีนเนาะ ไม่นี้ห้าสิมาสอนทำหมาขมหมาเนาะสอนทำขมหมาเพราะว่าสลาวซีหลายอย่างเน้องทำขมหมาและทำยาโอ้ยลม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 ฟิวเวอร์เนาะก่อนอื่นเท่าก็ต้องเด็ดเส้นทางมันออกเนาะพี่น้องเส้นทางออกจะบอกว่าสิคือกันหรือบ่อแดงกับผู้เขียวเนาะ ว่ะซาลากะเห็นแต่มีใหญ่เด็ดตะกี้เนาะทำกันมาอันนีกก็คือปูนหองเ้าเนาะพี่เนาะปูนหองข้านี่เฮาก็สีเอามาบ่เอานิว้วสี่เด้อพี่เนาะเพิ่นว่าคลามขลาเฮาต้องเอานิวน้วนิ้วกลางเฮาผาผาลงไปพี่เนาะ ข้าไปพีนอ้องพี่น้องกวนพันธุ์พีใส่ถ้าถ้าท่าไรถ้าท่าไรกันกัดปากอีกเด้พี่น้องเน้ยเราก็ผับลุงเนาะพี่น้องผับลุงแล้วก็ผับแบบน,นี้ผับผับครึงค่งเลยก็ห่อมข้ามาเนาะพี่น้องค่อยห่อมข้ามาจะเราก็สิห้า เสือบผูกเนาะถ้าถ้าบางคนก็เจาะสิหนีบใบแบบนี้เนาะพี่นะ้องหนีบใบแต่แต่เข้าสิบวันนี้เพราะว่าเข้าตีห้ามไล่ไล่ข้ามอยู่พี่นะ้องได้แม่แรงมาห่โอสอยนะพี่นะ้องนี่ก็คือผู้ที่เขาห้ามเล้วกอกยาอันนี้เนาะอันนี้กนะ็คือมาห้าม ้หม,มากโกกยานมมา,กกยานะที่มาโกกยาานะก็จะหองคือหองอันนี้คือเก่งคู่น,น,คนะมีชีเฉียดมีหมาเดิอพี่น้องจะเท้มมาเนสะียเอาซําเราคันแหละฮะคู่ฮะครูคน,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 นเกี่ยวลีนันฝึกกจะแจ็คเสียเอายังใส่ไล้วครูคเนเกี่ยวลีเป็นอาชีใส่ เปลือเมือเปลือยังใส่เตือนละน้อยเตือนละเนี่ยเนาะบางทีฮกใส่ปากเตือนละน้อยเตือนแล้วน่อยอันมันลมเนาะลมถัดตันมันอยากนอนกำลังลมพี่น้องเอ้ยเล่าเล่าก่อนหาวแล้วแรกเราไม่ได้คอยอยู่เพื่อนให้หนักให้ตาเนาะ ไฮข้าวขีดข่าดอกจันทนี่ไปเห็ดสวนเนาะไปเห็ดสวนซอยของน้องจอยเดี๋ยวจังมือฮาจังไปเบิ่งสวนแม่แล่เนาะพี่เนาะให้เล่ห์ตอนเนาะกำลังเบิ่งตอนตอนนี้มันยังมันยังโอบเป็นลูกเป็นหลางโอบแบบพักยังสลึกหากระปุกใหม่พี่เนาะตอนนี้แม่แล่ห์กำลังลุ่งมาขีดเกษต์เนาะพี่เนาะผู้ใด้ใจดีแล้วก็มาเมามขีดแม่แล่ไปนี่เลย พราะแม่เล่ก็ล่งลงมาผิดแม่เล่ลงมาผิดแก้ขั้นมาผิดมันฆ่าก,ากาําลังกาเนาะอันทา่ดีมันลายฮะก็ลงหารอยฮะก็ลงหารอยต้นแม่เล่ฮะก็ลงหารอยต้นอะไล่พอาะถุงขวดนพี่นนอกหารอยต้นอย่านั้นไม่เล่ไปเห็ดกับผดทงซาลาบริไปเห็ดดอกชาวบ้าน ไปเห็ดชอบนอนเว้นเนาะพี่น้องอ่านสิเมื่ออะไรผีเสียงสีถามนอนตะเวนเลยก็หน่อยโอ้ยผีเล่นขีข่ามันทำมากินนี่คะกับจีหอไปอยุแต่หากำลังเห็นพี่น้องปลูกมาปลูกผักบัวก็ลายคือปลูกไว้ชะเล่าขั้นสูงก็ลาวมาหมักไปเลยปลูกยังเนี่ยผักบัวผักเตี้ยแต่พักห้องเปาะมันก็พักอันนี้ไม่ท่านไม่ได้ ตาางนีมุสุไหกี่น้องเราะัก่ับตาเน่งนี่คือคำหมากคำหมากเด้อพี่น้องหมากามจเมื่อะไรแห่นทำกบามฮงมาตํามี่บ้ Hãy hãy mà cuội hả đấy? Con Mà bên là cái gì? Cái... Cái lì áo xong chưa? Lì đi oh, Cái lì áo hả? Cuội đi không? đi oh, không có cái bồn áo Nó có xíu mà bựng mấy nhảy, nó phí nó bài đi mấy phu Sơ bài đi Sơ bài đi mấy nông vi Sơ bài đi ไม่ใหญ่นหนั่งบ่ได้อยู่บ่ได้เศร้าได้ทีหนังนี่ข <c oughs> ู่สมุนเล่ากะนอนขังลังไม่ใหญ่จะเห็นอยังจักตองเมียนมาดถั่วจักตองเมียนมาดถั่วคนนะ่ะไม่ใหญ่แล้วดูพี่น้องเี่เราได้อยู่บ่ได้เศร้าเบิด์ตจะเก็บมักถั่วเก็บมักถั่วแล้วแล้วก็มาจักตอก สิสิสิค่ำๆเราก็ไปเก็บบักถั่วซอลาก็เก็บอยู่ห่างเก็บยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบักถั่วเสียนเฮาหลายบ่แม่นเฮาได้20โลบ่จักนาะแน่าสิได้บ่แล้วจังสิพาไปเบิ่งเนาะพี่น้องเดี๋ยวซอลาจังสิพาไปเบิ่งสวนสวนถั่วแล้วก็ที่เฮาเก็บมาได้ลายปานใดเนาะทาง้ยังแตกอยู่แม่ ตั้งหมองเขาเก็บกวันนี่ยังยังหาวมันหาวมันแตกน้าเก็บบว่าทันเนาะพี่น้องกูได้ใจดีก็มาเก็บสวยนี่เด้อพี่นอ้องซาลาหาห้ามขมังนั่นห้ามซ้อนบึงห้ามขมังนั่นหักมบใหญ่กูได้เขี่ยเเลยพี่น้องมีใหญ่มีใหญ่ย,ยุดเขี่ยวอาขมางังหลายปีเลย ตะกี้มีไงกับเขี้ยวอยู่พี่เนาะมีไงเขี้ยวหมาแจ็คขึ้นเบิดอัหรแหละทั้งลมทั้งฝนตะกี้นั้นมหญ่เคยเขี้ยวอยู่พี่น้องเขี้าาขใใยวระ,ะบาดน,นี้ยก็เลยเจ็บเขียวแล้วเลยยุดเพราะว่าเขียวเขียวแมงม๊าแม่เจ้าจังเจ็บหื เขียวยังก่อเขียวร้อนเขียวร้อนเขียวทรนเราละยุดเขียวพี่น้องเอ้ยยุดเขียวแต่ว่าตมตะกี้มีแยเราก็เขียวคู่มือคู่มือเฮ็ดปากแดงใจวายอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยนี่มเลเฮ็ดต่อเนาะพี่น้องอยงหลายทพี่น้อง กางเมลีห่อเห็ดเวียงห่อห่อเห็ดก่องควันเห็ดควันก่องพี่น้องเลยห่อเห็ดควันก่องหาพหอน้องยอยเราก็น้องยอยเราก็น้องผู้ลายคนเนาะพี่น้องเห็ดขมมากอกยาเห็ดเอาไปเห็ดควันก่องพี่เสียไปสูตรสตาเนาะบานเฮาเนาะตาควันก่องหายสตาควันก่องฟูเนามีมีใส่ติปเขาเนาะพี่น้อง กองขวัญคนกรถ้ามีโอกาสซาลาก็สีถ่ายให้บึงจะดอกพี่น้องแต่บางที่ก็ยอนซาลาบุได้ถ่ายเนาะะว่ากันทีจัดค้นกองกลองควันบ่ค้นกอกกลองควันได้เนาะะว่าเห็ดเสอติบเขาก็มีเสือผาหน้าเพเสือผาน้าเพสตีนั้นทีเจ้าของทีสซตาขาดแบบนี้เนาะพี่น้อง แล้วก็เอาไปเห็ดมีหม,ม,มากขมยาเกาะตุกเทียนกข้ามาเกาะยาอียังไข่หน่วยอีงแป้เงเวนวิอียัง,งนี่แหละพี่น้องเลยหลายอย่างอยู่ขันขันมีโอกาสยังสีไทยเบิ่งเนาะพี่น้องแต่แม่ตอนนี้ให้มแมย์เร่เรานั่นน่าทก่อนอย่างละอันบ่ ไม่ไงบอกอเหตให้ไม่ใหญ่ไม่ไ <He et. S 2> เหตุบขเป็นเ <He et. S 2> ห็ตให้ไม่ใหญ่บาเรียกไม่ใหญ่เราก็มาแต่งแต่งให้น้อพี่นอ้องแล้วก็เขียนชื่อเขียนเสียงใส่น้อพี่นอ้องอันนี้คือการเป็นแบบว่าเมื่อยนะเมื่อยเพี้ยแบบเมื่อยเพี้ยนอนกับบออีมแบบเนี้ยน้อพี่นอ้องนอนบอลาบนอน,นอนบออีมเออนอนบอลาบคนหยา่ี นอนนอนนอนลับแบบนี้เน้องพี่น้องมีผู้นี่บอกินมานอนมีผู้มีผู้นี่มีตะเลนพี่น้องไยมีตะเลนลายแบบว่าพี่ปกติบางบางเสือกสีเงาเงาแบบซึมซึมนี่ก็ไปเบิ่งหายนาอพี่น้องเบิ่งหายแล้วก็แล้วก็สิบอกเราข่อย่างนี้เรื่อย คลิปนี้ซาวลากะสิเดอแอมราพระจากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้แหละเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับตะไข่ในเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังแห่งใจให้ยซาลานบ้านนอกในเด้อพี่น้องเมื่อนี้กะชี้คึมคึมในพี่น้องเดียวเดียวสิให้พี่น้องเบิ่งชี้คึมคึมนะซสิให้พี่น้องเบิ่งนั่นคึมคึมเลยล้มล้มเนาะพี่น้องคึมคึมเลยล้มล้ม แบ,บ้ว่าใล้ๆลมเดือนชีเวชิบสองสีออกฮะนะพี่น้องแบบขึ้นขึ้นผ้าขึ้นพ้นแบบนี้แต่ผมเหนมันแต่โมหูว่าสีขึ้นผ้าหรือสีขึ้นพ้นหรือว่าสีขึ้นลมกันยังโมหูแต่เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเริ่มหนาวแล้วเพราะว่าช่วงช่วงนี้เขาเดินเตียงเดินหนีอาจีหนาวอาจีหนาวอันนั้นอาจีหนาวหับ หาบุญพระธาตุอิงห้างเนาะพี่น้องเพราะว่ามืออื่นแต่เดี๋ยวนี้เพิ่งก็เริ่มแล้วพี่น้องแต่เมื่อเปิดงานนะมืออื่นมือฮือเนาะมืออื่นมืออื่นแลยเนาะพี่น้องเมื่อวันเสาร์มืออื่นเมื่อเปิดงานเพิ่นแล้วก็มือฮือก็ก็เป็นมือบุญจะมืออื่นก็เป็นมือบุญมือฮื้อก็เป็นมือบุญมือวันถีตก็เป็นมือบุญแบบสามสามมือสามขึ้นมัอจันทร์ก็เป็นมือบุญมือวันจันทร์เหม็นมือสุดท้ายเนาะมือสุดท้ายของบุญพระธาตุอิงห้างท่า ถ้ามีโอกาสซาลากับสีผ้พาพี่น้องไปบึงไปส้มอยู่ดอกนอกพี่น้องคลิปนี้ซาลากับสีแดงอำลาผ้าจากพี่น้องไปเพียงเท่าน,นี้แล้วเดอ้อฝากกดไลค์กดแชร์เซนเดอ้อบายบายขอขอบใจผู้สนับสนุนซาลาทุกๆท่านขอให้อยู่ดีมีแห้งเว้อสุขสุขคนเดอ้อพี่น้องบ๊ายบาย